คุณเคยคิดไหมว่าคนที่คุณรักที่สุด อาจซ่อนความจริงบางอย่างไว้หลังรอยยิ้ม หญิงแม่ใจสลายเมื่อชัชชายลูกชายของเธอพูดคำที่แทงใจ แต่สิ่งที่กล้องจับได้กลับทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล คุณอยากรู้หรือไม่ว่า ความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังบ้านไม้เก่าในนครราชสีมา จะทำให้แม่ลูกคู่นี้เผชิญอะไร ติดตามจนจบแล้วคุณจะเข้าใจความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด ลมเย็นยามเช้าพัดผ่านตรอกแคบในนครราชสีมา หญิงยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่าใบหน้าซีด และตาแดงจากการร้องไห้ เธอสูดลมหายใจลึกรู้สึกถึงกลิ่นฝุ่นจากถนนลอยเข้ามาปะทะจมูก ภายในใจมีเพียงความหวังว่าชัชชายจะเปิดประตูด้วยรอยยิ้มเหมือนวันก่อน แต่เมื่อประตูเปิดออกเสียงทื่อและเย็นของเขากลับทำให้หัวใจของเธอสั่นไหว หญิงก้มหน้าลงเล็กน้อยรู้สึกถึงแรงสั่นของปลายนิ้วที่จับขอบผ้าถุงแน่น เธอขอให้เขาช่วยเรื่องเล็กๆที่เธอทำไม่ไหวแล้ว ชัชชายขยับตัวเล็กน้อยแสงแดดสะท้อนบนใบหน้า เขาทำให้เธอเห็นชัดว่า เขาไม่มีความอ่อนโยนหลงเหลืออยู่เลย คำตอบของเขาแทงลึกเข้าหัวใจเหมือนน้ำเย็นราดลงกลางอก เขาบอกว่าเธอเป็นภาระ หญิงเงียบไปชั่วครู่เสียงลมหายใจของตัวเองดังอยู่ในหูจนเหมือนโลกว่างเปล่า เธอรู้สึกเหมือนขาอ่อนแรงในร่างกายหายไปทีละน้อย กลิ่นน้ำชาที่เธอถือมาฝากยังกรุ่นอุ่น แต่ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกกลับเย็นชาลงอย่างน่ากลัว ชัชชายหันหลังให้ราวกับไม่ต้องการเห็นสีหน้าเจ็บปวดของแม่ตัวเอง หญิงยืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้นมองประตูที่ปิดลงช้าๆ เธอไม่รู้เลยว่าบริเวณมุมหลังคามีเลนส์เล็กๆซ่อนอยู่ เลนส์ที่จับทุกอารมณ์ทุกคำพูดและทุกแววตาของเขาเอาไว้ทั้งหมด เสียงนกร้องอยู่ไกลๆ แต่ความเงียบในหัวใจของหญิงกลับดังยิ่งกว่า เธอหลับตาสูดกลิ่นไม้เก่าที่ผสมกับกลิ่นหญ้าชื้นหลังฝนเมื่อคืน ความรู้สึกอึดอัดกดแน่นในอกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เพราะเธอไม่รู้เลยว่า กล้องตัวนั้นกำลังบันทึกสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด และกำลังรอวันที่ความจริงจะถูกเปิดเผย หญิงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นหัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมาจากอก ความเงียบปกคลุมตรอกแคบเหมือนผ้าห่มหนักที่พันรอบตัวเธอ เธอหันไปมองหน้าต่างบ้านข้างๆเห็นเพื่อนบ้านกำลังทำงานสวน แต่สายตาของพวกเขาไม่เคยมองเข้ามาที่เธอ หญิงก้าวเข้าไปในบ้านไม้เก่าอีกครั้งมือยังคงกำผ้าถุงแน่น เธอพยายามเก็บน้ำตา แต่ลำคอแห้งราวกับถูกทรายขูด เสียงก๊อกน้ำราดลงอ่างล้างหน้าในครัวดังขัดกับความเงียบของบ้าน หญิงตักน้ำขึ้นมาล้างหน้าน้ำเย็นทำให้ชั่วขณะหนึ่งหัวใจที่แหลกสลายกลับรู้สึกได้ถึงความสดชื่น แต่เมื่อกระจกสะท้อนภาพของตัวเอง เธอเห็นสายตาที่เปื้อนเศร้าและความเหนื่อยล้า ความรู้สึกเจ็บปวดไม่ใช่แค่ร่างกายแต่ลึกลงไปถึงจิตใจ ชัชชายเดินเข้ามาอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขามองเธอเพียงผ่านๆไม่ได้สบสายตาหญิงกลั้นใจพูดอีกครั้งชัชชายแม่แค่ขอให้ช่วยนิดเดียวเองเขาหยุดชั่วครู่แต่กลับพูดเสียงเรียบเหมือนน้ำแข็งแม่เป็นภาระคำพูดนั้นแทงทะลุหัวใจหญิงเธอรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวพังลง หญิงก้าวถอยหลังรู้สึกถึงความเย็นของพื้นไม้ใต้เท้ามือของเธอสั่นน้ำตาไหลลงมาอีกครั้งหญิงทรุดตัวลงนั่งที่พื้นคราบน้ำตาเปียกผ้าถุงเธอพยายามสะกดใจแต่ทุกคำพูดของชัชชายยังดังก้องอยู่ในหัวเธอหันไปมองโต๊ะไม้ที่วางโทรศัพท์ และของใช้เล็กๆที่เธอซื้อมาเพื่อชัชชายแต่เขาไม่ได้มองมันหญิงรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในใจเหมือนมีฟ้าผ่าภายในเธอหายใจลึกอีกครั้งพยายามเรียกความเข้มแข็งคืนมาสายตาไปหยุดที่มุมหลังบ้านมีกล้องตัวเล็กติดอยู่กับโครงเหล็กหญิงไม่เคยสังเกตมาก่อนแต่ตอนนี้เธอเห็นเลนส์นั้นชัดเจนมันวาวสะท้อนแสงแดดอ่อนๆหัวใจเธอเต้นแรงยิ่งขึ้นความสงสัยและความหวาดกลัวผสมปนกันหญิงลุกขึ้นเดินไปใกล้กล้องเพื่อดูกล้องตัวนั้นไม่ได้เพียงจับภาพเธอและชัชชายแต่จับทุกอารมณ์ทุกคำพูดทุกแววตาหญิงรู้สึกเหมือนทุกการกระทำของเธอถูกสังเกตจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เห็นในหูของเธอเหมือนมีเสียงกระซิบที่ไม่ชัดเจนแต่ทำให้รู้สึกเย็นยะเยือกเธอเริ่มเดินสำรวจรอบบ้านมองไปรอบๆทุกมุมมีเลนส์เล็กๆซ่อนอยู่หลายจุดหญิงใจสั่นไม่เข้าใจว่าทำไมใครจะทำแบบนี้ แต่ความรู้สึกว่ามีคนจับตามองอยู่ทำให้หัวใจเธออ่อนแรงชัชชายยังคงนั่งบนโซฟามือกอดอกไม่มองเธอหญิงสูดลมหายใจลึกพยายามรวบรวมความกล้าเธอเข้าไปใกล้เขาอีกครั้ง ชัชชายแม่ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นภาระแต่เขาเพียงส่ายหน้าและพูดเสียงเรียบ แม่ก็แค่ทำให้ทุกอย่างยุ่งยากหญิงรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แหลมคมเหมือนใบมีดบาดเข้าที่ใจเธอถอยออกมาช้าๆมองไปที่กล้องอีกครั้งแล้วสายตาของเธอก็จับภาพบางอย่างที่ทำให้ลมหายใจติดขัดในจอเล็กของกล้องเธอเห็นภาพตัวเองและชัชชายแต่มีเงาเคลื่อนไหวในมุมห้องเงานั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่เหมือนเฝ้ามองและบันทึกทุกอย่างหญิงรู้สึกถึงอากาศหนาวผ่านผิวหนังแม้ข้างนอกแดดแรงหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหยุดไปชั่วขณะเธอเดินเข้าไปใกล้จอกล้องซูมภาพใบหน้าของชัชชายชัดเจนสายตาเขาเย็นชาแต่เต็มไปด้วยความสับสนบางอย่างที่หญิงไม่เคยเห็น หญิงเริ่มสังเกตว่าชัชชายมีการกระทำบางอย่างที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเห็นมือของเขาขยับเล็กน้อยเหมือนกำลังเก็บบางสิ่งหญิงรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ล้อมรอบหัวใจทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิทยกเว้นเสียงลมหายใจของเธอเองหญิงก้มลงมองพื้นเห็นเศษผงฝุ่นละอองลอยในแสงแดดเหมือนเวลาหยุดนิ่งชัชชายยังคงนั่งนิ่งร่างกายเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่หญิงสัมผัสได้หญิงยกมือขึ้นลูบหัวใจตัวเองพยายามเรียกความสงบแต่ในใจรู้ว่ามีบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เธอหันไปมองกล้องอีกครั้งสายตาของเธอจับทุกมุมมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ภาพจากกล้องช้าๆแสดงให้เห็นชัชชายยกมือขึ้นหยิบสิ่งที่เธอวางไว้บนโต๊ะแต่สิ่งนั้นกลับไม่ใช่สิ่งที่เธอคิดหญิงใจสั่นเมื่อเห็นการกระทำนั้นเต็มไปด้วยเจตนาและความไม่คาดคิดหัวใจเธอเต้นแรงเหมือนกลองในหูกล้องจับทุกสิ่งตั้งแต่แววตาไปจนถึงมือที่สั่นของเขาหญิงไม่รู้ว่าเธอควรทำอย่างไรแต่ลึกๆรู้ว่าสิ่งที่กล้องจับไว้จะเปลี่ยนทุกอย่างเธอเดินเข้าไปใกล้ชัชชายอีกครั้งแต่เขาหันหลังให้หญิงยกมือขึ้นแต่ไม่กล้าสัมผัสความเงียบที่กดดันทำให้เวลารอบตัวเหมือนหยุดนิ่งหญิงสูดลมหายใจลึกที่สุดเท่าที่เธอทำได้แล้วทันใดนั้นกล้องจับภาพชัชชายยิ้มเบาๆแบบที่เธอไม่เคยเห็นรอยยิ้มนั้นทำให้หัวใจหญิงหยุดเต้นชั่วขณะเธอรู้สึกถึงความสับสนทั้งความโล่งใจและความกลัวผสมกันแต่ก่อนที่เธอจะเข้าใจเต็มที่กล้องก็จับภาพการเคลื่อนไหวอีกครั้งมือของชัชชายยกสิ่งของบางอย่างขึ้นสายตาของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจหญิงกลั้นลมหายใจทุกเซลล์ในร่างกายตึงเครียดแสงแดดในห้องทำให้เห็นเงาของเขาชัดเจนขึ้นหญิงรู้ว่าสิ่งที่เธอคิดว่าชัชชายจะทำจริงๆไม่เป็นอย่างที่ใจเธอคาดหัวใจเธอเต้นแรงเหมือนกำลังจะระเบิดความตึงเครียดในห้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหญิงยืนตัวแข็งน้ำตายังไม่หยุดไหลแต่สายตาเธอมองกล้องไม่ใช่ชัชชายเพราะเธอรู้แล้วว่ากล้องจะบันทึกความจริงทั้งหมดไม่ว่าความจริงนั้นจะเจ็บปวดหรือช็อกแค่ไหนและทันใดนั้นชัชชายก็หันหน้ามาหาเธอสายตาของเขามีแววบางอย่างที่หญิงไม่เข้าใจหญิงกลั้นลมหายใจมองเข้าไปในดวงตาของลูกชายความรู้สึกทั้งหมดที่เธอซ่อนอยู่ภาพจากกล้องและสิ่งที่เธอเห็นในแววตาเขาทุกอย่างกำลังรวมกันเป็นความจริงที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเจอหัวใจหญิงเต้นแรงราวกับกำลังเตรียมพร้อมรับการเปิดเผยครั้งใหญ่และเธอรู้ว่าสิ่งที่กล้องบันทึกไว้จะเปลี่ยนชีวิตแม่ลูกคู่นี้ไปตลอดกาลหญิงยืนตัวแข็งมองชัชชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอกความเงียบในห้องทำให้ทุกเสียงเล็กๆดังชัดขึ้นเสียงนาฬิกาที่ติดอยู่บนผนังเหมือนตอกย้ำทุกวินาทีที่ผ่านไปหญิงกลั้นลมหายใจมองไปที่กล้องอีกครั้งเลนส์สะท้อนแสงแดดอ่อนๆทำให้เธอเห็นความเคลื่อนไหวทุกอย่างชัชชายยังคงนิ่งมือที่เคยเย็นชาเริ่มกระตุกเล็กน้อยหญิงรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่อกราวกับมีคลื่นไฟฟ้าผ่านใจเธอไม่สามารถพูดอะไรได้ความหวาดกลัวและความสงสัยรวมกันในร่างกายชัชชายหันมามองตรงๆทำให้หญิงรู้สึกเหมือนถูกเจาะเข้าไปในจิตใจสายตาของเขามีบางอย่างซ่อนอยู่หญิงไม่แน่ใจว่าเป็นความเสียใจความสับสนหรือความโกรธแต่เธอสัมผัสได้ถึงความจริงที่เขาพยายามปกปิดหญิงก้าวเข้าไปใกล้ชัชชายมากขึ้นแต่ร่างกายเธอสั่นมือของเธอกำผ้าถุงแน่นเหมือนกำลังพยุงใจตัวเอง ชัชชายขยับมือช้าๆหยิบโทรศัพท์ที่วางบนโต๊ะหญิงรู้สึกถึงแรงดันในใจเหมือนทุกสิ่งกำลังถึงจุดแตกหักเขากดปุ่มบางอย่างบนโทรศัพท์จอแสดงภาพเล็กๆเริ่มส่องแสง หญิงมองเห็นภาพย้อนหลังจากกล้องที่ซ่อนอยู่ทุกมุมภาพทุกเฟรมแสดงให้เห็นการกระทำของเธอและชัชชายทุกอารมณ์ทั้งความเศร้าความเจ็บปวดความหวาดกลัวถูกบันทึกเอาไว้หญิงก้าวถอยหลังรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหายไปเหลือเพียงห้องนี้ชัชชายเงยหน้ามองเธอแววตาเขาไม่ใช่เย็นชาอีกต่อไปแต่เต็มไปด้วยความหนักอึ้งราวกับคำพูดของเขาไม่ใช่ความตั้งใจหญิงกลืนน้ำลายพยายามหาคำพูดที่จะเรียกความสัมพันธ์กลับคืนชัชชายแม่ไม่ได้ตั้งใจทำให้เป็นภาระแม่แค่ต้องการความช่วยเหลือเขายังคงนั่งนิ่งมือสั่นเล็กน้อยราวกับสับสนกับตัวเองหญิงเดินเข้าไปใกล้ชัชชายอีกครั้งแสงแดดส่องเข้ามาเต็มห้องทำให้เห็นเงาของเขาชัดเจนสายตาของเธอจับที่มือของเขามือที่กำลังถือโทรศัพท์หญิงรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในหัวใจความตึงเครียดในอากาศทำให้หายใจติดขัดเธอเห็นภาพย้อนหลังของตัวเองในโทรศัพท์ภาพที่เคยคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาตอนนี้กลับเต็มไปด้วยรายละเอียดที่เธอไม่เคยสังเกตชัชชายกดปุ่มอีกครั้ง และภาพในโทรศัพท์ก็เปลี่ยนเป็นคลิปที่เขาบันทึกเอาไว้เองหญิงมองคลิปนั้นด้วยสายตาเต็มไปด้วยความตกใจชัชชายไม่ได้พูดหรือทำอะไรรุนแรงแต่ทุกท่าทีของเขาแสดงให้เห็นความตั้งใจบางอย่างหญิงรู้สึกถึงความเจ็บปวดในใจแต่ก็เริ่มเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นทุกสิ่งที่กล้องจับไว้จะเป็นหลักฐานของความจริงทั้งหมดหญิงก้าวถอยหลังมือยังคงกำผ้าถุงแน่นน้ำตาไหลไม่หยุดแต่ในความเจ็บปวดนั้นมีความโล่งใจแอบแฝงอยู่เล็กน้อยเธอรู้ว่าความจริงกำลังจะปรากฏชัชชายลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังถนนในนครราชสีมาหญิงตามไปช้าๆสังเกตทุกการเคลื่อนไหว สายตาของเขาหม่นมัวราวกับกำลังต่อสู้กับอารมณ์ตัวเองหญิงยืนอยู่ด้านหลังสังเกตความเงียบที่กดดันชัชชายหันมามองเธออีกครั้งแววตาเต็มไปด้วยความลังเลหญิงไม่พูดอะไรเพียงแต่ยืนอยู่ตรงนั้นเฝ้าดูเขาเขาก้าวช้าๆมาหาเธอมือที่เคยเย็นชาเริ่มสั่นเล็กน้อยหญิงรับรู้ถึงความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ลึกๆแต่เธอไม่แน่ใจว่าจะไว้ใจมันได้หรือไม่ชัชชายหยุดตรงหน้าเธอหายใจลึกมือของเขาสั่นขณะยื่นออกมาหญิงมองมือของเขาน้ำตายังคงไหลแต่หัวใจเริ่มเต้นช้าลงเล็กน้อยในขณะที่ทั้งคู่เงียบอยู่กล้องตัวเล็กที่ซ่อนอยู่ยังคงบันทึกทุกวินาทีหญิงเริ่มสังเกตว่าการเคลื่อนไหวเล็กๆของชัชชายเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเขาก้าวใกล้หญิงอีกครั้งเงยหน้าขึ้นมองอย่างตั้งใจ หญิงรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างในสายตาเขาทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิทเสียงลมหายใจของทั้งคู่ดังก้องในหัวใจหญิงเธอรู้แล้วว่าชัชชายกำลังต่อสู้กับอารมณ์ตัวเองกล้องจับทุกอารมณ์ตั้งแต่ความสับสนความเสียใจจนถึงความอ่อนโยนที่เริ่มโผล่มาหญิงกลั้นลมหายใจมองเข้าไปในดวงตาของลูกชายความรู้สึกทั้งหมดที่สะสมมาหลายวันหลายเดือนเริ่มระเบิดออกมาหญิงเห็นชัชชายก้าวช้าๆใกล้เธอมือของเขาสัมผัสที่ไหล่เบาๆหญิงรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เคยหายไป หัวใจของเธอเริ่มสงบลงน้ำตายังคงไหลแต่ความเจ็บปวดเริ่มละลายเธอรับรู้ถึงความจริงที่กล้องจับไว้ ไม่ใช่ทุกอย่างที่เห็นในอดีตเป็นความจริงเสมอไป บางครั้งการกระทำและคำพูดอาจไม่แสดงความรู้สึกทั้งหมดหญิงมองชัชชายน้ำตาไหลอย่างเงียบๆแต่เธอเริ่มยิ้มเบาๆชัชชายยังคงยืนอยู่ตรงหน้าเงยหน้ามองเธอมือที่เคยเย็นชาเริ่มคลายความตึงกล้องตัวเล็กยังคงบันทึกแต่ไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดอีกต่อไปแต่เป็นช่วงเวลาของการเปิดเผยความจริง หญิงรู้แล้วว่าชัชชายไม่ได้ใจร้ายเขาเพียงสับสนและกลัวหัวใจหญิงเต็มไปด้วยความหวังเล็กๆทั้งคู่ยืนอยู่เงียบๆเฝ้าดูแสงแดดอ่อนๆที่สาดเข้ามาผ่านหน้าต่างความรู้สึกทั้งหลายรวมกันในห้องเล็กๆกลายเป็นความสงบที่บางเบาหญิงก้าวเข้าใกล้ชัชชายอีกครั้งเงยหน้ามองอย่างเข้าใจ ชัชชายยิ้มเล็กๆมือสัมผัสมือแม่เบาๆกล้องยังคงบันทึกทุกวินาที แต่ครั้งนี้ภาพที่ได้ไม่ใช่ความเจ็บปวดอีกต่อไปแต่เป็นการเริ่มต้นของการเชื่อมสัมพันธ์ใหม่หญิงรู้แล้วว่าแม้คำพูดจะทำร้ายแต่หัวใจยังสามารถให้อภัยได้และชัชชายก็ยังสามารถเรียนรู้ความรักจากแม่ของเขาทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางความเงียบแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ นครราชสีมาโคราชภายนอกอาจเงียบสงบแต่ภายในบ้านไม้เก่าแห่งนี้ เต็มไปด้วยความจริงและความหวังใหม่หญิงสูดลมหายใจลึกรู้สึกถึงความอบอุ่นจากแสงแดดและมือของชัชชายเธอรู้ว่าชีวิตไม่ง่ายแต่ความจริงที่กล้องจับไว้จะช่วยให้ทั้งคู่เริ่มต้นใหม่ได้หัวใจหญิงเต้นช้าลงน้ำตายังคงไหลแต่เป็นน้ำตาที่เต็มไปด้วยการปล่อยวางชัชชายก้าวใกล้ยิ่งขึ้นมือของเขาจับมือแม่แน่นขึ้นเล็กน้อยความเงียบในห้องเต็มไปด้วยความเข้าใจและความอบอุ่นหญิงรู้แล้วว่าแม้โลกภายนอกจะโหดร้ายแต่ในบ้านเล็กๆนี้ความรักยังไม่หายไปทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ และเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างความจริงทั้งหมดถูกบันทึกแต่หัวใจของพวกเขาเริ่มเชื่อมโยงกันใหม่หญิงปิดตาลงสูดลมหายใจลึกเธอพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ชัชชายยืนอยู่ข้างๆรู้สึกถึงความเข้าใจ และการให้อภัยที่เกิดขึ้นในใจกล้องตัวเล็กยังคงเฝ้ามองแต่ครั้งนี้มันไม่ได้บันทึกแค่ความเจ็บปวดแต่มันบันทึกการเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใหม่หญิงและชัชชายยืนเคียงกันท่ามกลางแสงแดดและความสงบหัวใจทั้งสองเริ่มประสานกันแม้จะผ่านความเจ็บปวดมามากนครราชสีมาโคราชยังคงเงียบสงบแต่ในบ้านไม้เก่าแห่งนี้ เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจใหม่ แสงแดดยามบ่ายสาดผ่านหน้าต่างทำให้ฝุ่นเล็กๆลอยขึ้นระยิบระยับในอากาศหญิงและชัชชายยืนเงียบอยู่ในห้องไม้เก่าหัวใจทั้งสองเต้นช้าแต่หนักแน่นหญิงค่อยๆปรับท่าทางยกมือเช็ดน้ำตาที่ไหลรินลงบนแก้มเธอสังเกตเห็นรอยยิ้มเล็กๆของชัชชายน้ำตาของเธอแทบจะแห้งไป บรรยากาศเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความตึงเครียดแบบบางเบาหญิงหันไปมองกล้องที่ซ่อนอยู่ตามมุมบ้านเธอรู้แล้วว่าทุกการกระทำของพวกเขาถูกบันทึกไว้แต่ไม่ใช่เพื่อทำร้ายแต่เพื่อเตือนความจริงและความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดชัชชายก้าวไปที่โต๊ะไม้หยิบแก้วน้ำขึ้นมาช้าๆเขายกแก้วขึ้นให้หญิงน้ำเย็นสัมผัสปลายนิ้วหญิงเบาๆหญิงรับแก้วด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยรู้สึกถึงความอุ่นจากการกระทำง่ายๆนี้ทั้งสองนั่งลงบนโซฟาไม้เก่าเงยหน้ามองหน้ากัน หญิงเห็นรอยแผลใจในสายตาชัชชาย แต่ก็เห็นความตั้งใจที่จะเริ่มใหม่เขาพูดเสียงเบา แม่ชัชชายไม่อยากทำให้แม่เสียใจอีกแล้วหญิงหลับตาสูดลมหายใจลึกรู้สึกถึงความสงบที่แผ่เข้ามาในร่างกายเธอวางมือบนมือของชัชชายรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ซ่อนอยู่เสียงนาฬิกายังคงดังเป็นจังหวะแต่หัวใจของหญิงและชัชชายเริ่มสอดประสานแสงแดดอ่อนๆผ่านหน้าต่างทำให้เห็นฝุ่นระยิบระยับเหมือนเวลาหยุดชั่วขณะหญิงเริ่มเล่าเรื่องราวอดีตของเธอเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยความจริงชัชชายฟังเงียบมือจับมือแม่แน่นขึ้นเล็กน้อยทุกคำพูดทุกอารมณ์ถูกบันทึกไว้โดยกล้องตัวเล็กแต่ครั้งนี้ภาพเต็มไปด้วยความอบอุ่นหญิงพูดถึงวันที่เธอเหนื่อยที่สุดวันที่เธอเกือบหมดแรงแต่ยังพยายามรักษาความรักให้ลูกชัชชายค่อยๆเงยหน้ามองเธอน้ำตาของเขาเริ่มไหลเงียบๆหญิงเห็นแววตาของลูกชายเต็มไปด้วยความเสียใจและความเข้าใจเธอรู้แล้วว่าชัชชายไม่เคยตั้งใจทำร้ายแม่ แต่เขากำลังต่อสู้กับความสับสนในใจทั้งสองนั่งเงียบอยู่ชั่วครู่เสียงลมหายใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความสงบหญิงค่อยๆก้มลงจับมือชัชชายแน่นขึ้นรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่ได้มีมานานแสงแดดเริ่มอ่อนลงทำให้ห้องไม้เก่าเต็มไปด้วยสีทองอ่อนๆชัชชายค่อยๆพูดเสียงเบา แม่ชัชชายสัญญาว่าจะพยายามเข้าใจแม่มากขึ้นหญิงพยักหน้าน้ำตาไหลแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจทั้งคู่เริ่มแลกเปลี่ยนรอยยิ้มเล็กๆมือของพวกเขายังคงประสานกันหญิงสังเกตเห็นแสงสะท้อนบนเลนส์กล้องมันจับทุกช่วงเวลาแต่ไม่ใช่ความเจ็บปวดอีกต่อไปครั้งนี้มันบันทึกความรักและการเริ่มต้นใหม่หญิงเริ่มเล่าเรื่องวันวานในนครราชสีมาวันแรกที่เธอพาชัชชายไปโรงเรียนชัชชายฟังด้วยความตั้งใจแววตาเต็มไปด้วยความอบอุ่นหญิงพูดถึงความเหนื่อยล้าที่ผ่านมาแต่ยังยิ้มได้เพราะความรักที่มีให้ลูกชัชชายค่อยๆวางหัวลงบนบ่าแม่น้ำตาของเขาไหลเงียบๆหญิงรู้สึกถึงความอบอุ่น และความเข้าใจที่เกิดขึ้นในใจลูกชายกล้องตัวเล็กที่ซ่อนอยู่ยังคงบันทึกแต่ภาพออกมาเต็มไปด้วยความสงบเธอรู้แล้วว่าความจริงไม่จำเป็นต้องเจ็บปวดเสมอไปทุกความผิดพลาดทุกความเข้าใจผิดสามารถเริ่มต้นใหม่ได้หญิงลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังถนนในนครราชสีมาแสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาเต็มห้องฝุ่นระยิบระยับเหมือนเวลาหยุดชั่วคราวชัชชายตามไปยืนข้างๆน้ำหนักบนบ่าของเขาเบาลงราวกับปลดปล่อยความกังวลหญิงหันมองเขารู้สึกถึงความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นในใจลูกชายชัชชายพูดเสียงเบา แม่ชัชชายจะอยู่ข้างแม่เสมอ หญิงยิ้มน้ำตายังคงไหลแต่เป็นน้ำตาของความโล่งใจและความหวังเธอรับรู้แล้วว่าแม้โลกภายนอกจะโหดร้ายแต่ความรักในครอบครัวสามารถเยียวยาได้กล้องตัวเล็กยังคงบันทึกแต่คราวนี้ไม่ได้บันทึกความเจ็บปวดแต่มันบันทึกความเข้าใจความรักและการเริ่มต้นใหม่หญิงและชัชชายยืนเคียงกันท่ามกลางแสงแดดและความสงบนครราชสีมาโคราชภายนอกอาจเงียบสงบแต่ในบ้านไม้เก่าแห่งนี้ เต็มไปด้วยความรักและความหวังใหม่หญิงสูดลมหายใจลึกรู้สึกถึงความอบอุ่นจากมือชัชชายหัวใจของทั้งสองเริ่มประสานกันแม้จะผ่านความเจ็บปวด และความเข้าใจผิดมามากทั้งคู่ยืนอยู่ตรงนั้นน้ำตายังคงไหลแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจชัชชายค่อยๆก้าวใกล้แม่อีกครั้งมือของเขาประสานกับมือหญิงอย่างแน่นหนา หญิงรู้แล้วว่าแม้คำพูดอาจทำร้ายแต่หัวใจยังสามารถให้อภัยและเชื่อมต่อใหม่ได้เสียงลมจากถนนในนครราชสีมาพัดผ่านหน้าต่างเข้ามาเบาๆความเงียบเต็มไปด้วยความเข้าใจและความอบอุ่นหญิงและชัชชายยืนอยู่ตรงนั้นสัมผัสความจริงที่กล้องจับไว้หัวใจของพวกเขาเริ่มสอดประสานน้ำตาเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มนครราชสีมาโคราชอาจยังคงเงียบสงบภายนอกแต่ในบ้านไม้เก่าแห่งนี้ เต็มไปด้วยความรักและการเริ่มต้นใหม่หญิงรู้แล้วว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมาไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียนให้หัวใจของทั้งคู่แข็งแรงขึ้นชัชชายก้าวเข้ามาใกล้แม่มือสัมผัสแก้มเบาๆแววตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ หญิงยิ้มน้ำตาไหลเป็นสายๆแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวังกล้องตัวเล็กยังคงบันทึกแต่คราวนี้เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและความสงบทั้งคู่ยืนอยู่เคียงกันท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆเสียงลม และความเงียบที่อบอุ่น นครราชสีมาโคราชยังคงเงียบสงบแต่ในบ้านไม้เก่าแห่งนี้เต็มไปด้วยชีวิตใหม่หญิงรับรู้แล้วว่าแม้ความเจ็บปวด และคำพูดแหลมคมจะทำร้ายแต่หัวใจสามารถเชื่อมโยงกันใหม่ชัชชายยืนอยู่ข้างๆมือประสานกับมือแม่น้ำตาของเขาเริ่มซึมลง ความเงียบเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจหญิงและชัชชายรู้แล้วว่าพวกเขาจะไม่ทิ้งกันอีกแสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาเต็มห้องฝุ่นละอองระยิบระยับเหมือนเวลาหยุดชั่วคราวกล้องตัวเล็กยังคงบันทึกแต่คราวนี้มันไม่ใช่ความเจ็บปวดมันเป็นความรักการเริ่มต้นใหม่ และความเข้าใจที่แท้จริง หญิงและชัชชายยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกถึงความสงบและความอบอุ่น นครราชสีมาโคราชภายนอกยังคงเหมือนเดิมแต่ในบ้านไม้เก่าแห่งนี้ เต็มไปด้วยหัวใจที่เชื่อมต่อกันทั้งคู่ยิ้มให้กันน้ำตาไหลแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ หญิงรู้แล้วว่าทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาเป็นบทเรียนสำหรับความรักชัชชายยืนเคียงข้างแม่มือของเขาประสานกับมือหญิงอย่างแน่นหนาทั้งสองพร้อมเริ่มต้นใหม่ท่ามกลางแสงแดดเสียงลมและความเงียบสงบกล้องตัวเล็กยังคงบันทึกแต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความหวังและความรักนครราชสีมาโคราชอาจเงียบสงบภายนอกแต่ภายในบ้านไม้เก่าแห่งนี้เต็มไปด้วยชีวิตใหม่หัวใจหญิงและชัชชายเชื่อมต่อกันอย่างแท้จริง น้ำตาเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มความเจ็บปวดที่ผ่านมาเริ่มจางหาย พวกเขายืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางแสงแดด และความสงบรู้ว่าชีวิตสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แสงแดดยามเย็นค่อยๆอ่อนลงสาดผ่านหน้าต่างบ้านไม้เก่าในนครราชสีมา หญิงและชัชชายยืนเคียงกันมองออกไปยังถนนที่เงียบสงบ เสียงนกร้องและลมพัดใบไม้ทำให้บรรยากาศอบอุ่นขึ้น หญิงก้มมองมือของตัวเองที่ประสานอยู่กับมือชัชชาย น้ำตาไหลเบาๆแต่รอยยิ้มเต็มไปด้วยความโล่งใจและความหวัง ชัชชายหันมามองแม่แววตาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความรักที่แท้จริง แม่ชัชชายสัญญาว่าจะอยู่ข้างแม่เสมอ หญิงพยักหน้าน้ำตายังคงไหลแต่หัวใจเธอเบาและสงบเธอรู้แล้วว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้ความรักของพวกเขาหมดไป ชัชชายค่อยๆประคองแม่เข้ามาใกล้แสงแดดสาดกระทบบนผิวทำให้ทุกอย่างดูอบอุ่นและสงบหญิงสูดลมหายใจลึกรู้สึกถึงความเข้มแข็งที่กลับคืนมาพวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากทุกอย่างถูกสื่อสารด้วยสายตาและสัมผัสกล้องตัวเล็กที่ซ่อนอยู่ในมุมห้องยังคงบันทึกแต่ครั้งนี้ภาพที่ได้เต็มไปด้วยความอบอุ่นความเข้าใจที่เกิดขึ้นในใจแม่ลูกเป็นสิ่งที่ไม่สามารถลบออกได้หญิงและชัชชายยืนอยู่เงียบๆท่ามกลางแสงแดดยามเย็นความสัมพันธ์ที่เคยเปราะบางเริ่มกลับมามั่นคง นครราชสีมาโคราช ยังคงเงียบสงบภายนอกแต่ในบ้านไม้เก่าแห่งนี้ เต็มไปด้วยชีวิตความรักและความหวังใหม่หญิงหลับตาสูดลมหายใจลึกและยิ้มเบาๆชัชชายยิ้มตอบมือของเขาประสานกับมือแม่แน่นขึ้นเล็กน้อยทุกความเจ็บปวดและความเข้าใจผิดในอดีตถูกละลายด้วยความรักและความเข้าใจพวกเขารู้แล้วว่าไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากเพียงใดหัวใจสองดวงนี้ จะยังเชื่อมต่อกันเสมอแสงแดดยามเย็นค่อยๆจางลงแต่ความอบอุ่นในใจแม่ลูกยังคงอยู่หญิงมองชัชชายน้ำตาไหลแต่เต็มไปด้วยความสงบชัชชายมองแม่ความรู้สึกผิด และความรักผสมผสานกันเป็นหนึ่งทั้งคู่ยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางบ้านไม้เก่าแสงแดดและสายลมอ่อนๆนครราชสีมาโคราช เงียบสงบแต่หัวใจแม่ลูกเต็มไปด้วยความหวังและความรักที่ไม่เคยจางและนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของหญิงและชัชชายพวกเขาจะเดินไปด้วยกันแม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนไปแต่หัวใจทั้งสองจะเชื่อมโยงกันตลอดไป เรื่องราวจบลงด้วยความสงบความรักและการให้อภัยหญิงและชัชชายยิ้มให้กันน้ำตาไหล แต่เป็นน้ำตาของความสุขบ้านไม้เก่าในนครราชสีมาโคราชยังคงอยู่เหมือนเดิมแต่หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยชีวิตและความหวังใหม่แสงสุดท้ายของวันสะท้อนผ่านหน้าต่างพาเอาความอบอุ่น และความสงบเข้าสู่บ้านหญิงจับมือชัชชายแน่นขึ้นรู้ว่าพวกเขาจะไม่ทิ้งกันอีกและนี่คือบทสรุปของเรื่องราวแห่งความรักความเข้าใจและการเริ่มต้นใหม่